กรรมและผลของกรรมนั้นเป็นสิ่งที่สลับซับซ้อนยากที่จะเข้าใจได้อย่างละเอียดบางครั้งพ่อเป็นคนสร้างกรรมแต่ผลของกรรมนั้นกลับไปแสดงผลกับลูกและก็ครอบครัวเป็นต้นอย่างไรก็ตามพระพุทธเจ้าเคยตรัสไว้ว่ากรรมเป็นเผ่าพันธุ์นอกจากทุกคนจะมีกรรมเป็นของตัวเองแล้วแต่ละคนยังมีกรรมร่วมกันด้วยเมื่ออยู่ในครอบครัวเดียวกัน ก็จะมีกรรมที่ทุกคนนั้นเคยทำร่วมกันจึงได้รับผลร่วมกันก็มี ดังเรื่องราวของประยงชายรับจ้างวัย51ปีเป็นคนสามพรานนครปฐมเขานั้นก็มีฐานะที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักมีรายได้แค่พอเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงครอบครัวไปวันๆเท่านั้นเองวันหนึ่งก็ได้มีร้านอาหารมาเปิดแถวพุทธมณฑลสาย 5ซึ่งก็ไม่ไกลจากบ้านของประยงเท่าไหร่นัก และเจ้าของร้านก็รู้จักกันดีกับประยงที่ร้านนี้ก็จะมีเมนูอาหารอยู่หลายอย่างแต่ที่ขึ้นชื่อน่าจะเป็นปลาช่อนลุยสวน ซึ่งก็จะมีรสชาติที่อร่อยมากเพราะว่าใช้ปลาช่อนสดๆที่เพิ่งถูกฆ่าใหม่ๆเมื่อร้านอาหารมีคนมาอุดหนุนมากขึ้นเรื่อยๆ ปลาช่อนลุยสวนเมนูเด็ดของร้านจึงทำไม่ค่อยทันหลายครั้งต่อหลายครั้งปลาก็หมดอย่างรวดเร็วเจ้าของร้านจึงคิดสั่งปลามาเพิ่มเพื่อจะได้ตอบสนองลูกค้าได้อย่างเพียงพอ เจ้าของร้านเห็นประยงไปรับจ้างได้ค่าแรงมาก็ไม่มากจึงคิดอยากจะหาทางช่วยเหลือ วันหนึ่งเมื่อได้เจอกับประยงเขาก็ถามว่าสนใจที่จะทำงานที่ร้านให้กับเขาไหม ประยงก็ได้รีบรับปากในทันทีโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าของร้านบอกว่าทำอยู่ที่บ้านก็ได้ทำเสร็จก็เอาไปส่งที่ร้าน จะทำกี่คนก็ได้ช่วยกันทำยิ่งทำได้มากก็จะได้ค่าตอบแทนมากขึ้นด้วย งานนั้นมันก็คือการเป็นเพชฌฆาตฆ่าปลาช่อนพร้อมกับขอดเกล็ดให้เรียบร้อย ประยงไม่ได้นึกอะไรไปมากกว่าได้รับค่าตอบแทนที่ดีมีเงินเพิ่มเพื่อเลี้ยงครอบครัว เพราะว่าตอนนี้เขามีลูกสาวอยู่คนเดียว อายุก็เพิ่ง7 ขวบความหวังของประยงนั้นอยากจะให้ลูกได้มีโอกาสเรียนสูงๆจะได้ไม่ต้องลำบากเหมือนกับพ่อแม่เขาจึงตบปากรับคำกับเจ้าของร้านไป วันรุ่งขึ้นก็มีรถขนปลาช่อนตัวเป็นๆมาที่บ้านของเขาเป็นจำนวนมาก ตอนแรกที่เห็นปลาทั้งหมดนั้นดิ้นอยู่ในถังทำเอาประยงนั้นรู้สึกกลัวเหมือนกันที่จะต้องฆ่าปลาเหล่านั้น เพราะว่าขนาดของปลานั้นมีแต่ตัวใหญ่ๆหากเป็นปลาตัวเล็กๆเขาก็คงไม่หวาดเสียวเท่าไหร่นัก แต่จะทำอย่างไรได้เพราะได้ไปรับปากกับเขาเอาไว้แล้วด้วย ประยงจึงรีบทำงานโดยทุบหัวปลาช่อนให้ตายทีละตัวทีละตัว บางตัวนั้นก็ต้องทุบหลายๆครั้งกว่าจะตาย เนื่องจากตัวใหญ่หัวแข็งในแต่ละวันกว่าจะทุบหัวปลาแล้วก็ขอดเกล็ดหมดก็ใช้เวลานานพอสมควร และตามแขนขาหน้าตาของเขานั้นก็เต็มไปด้วยเลือดปลาที่กระเด็นใส่ เมื่อวันแรกของการเป็นเพชฌฆาตปลาช่อนผ่านไปและก็มีรายได้ดีประยงก็ไม่ได้รู้สึกอะไรอีก นอกจากทุบหัวปลาให้ได้มากที่สุดหลายครั้งต่อหลายครั้งก็เรียกลูกเมียนั้นมาช่วยด้วย ซึ่งตอนแรกๆทุกคนก็รู้สึกกลัวไม่กล้าทำ แต่เมื่อเห็นจนเป็นความเคยชินจึงได้เริ่มลองทำดูบ้าง จนทำให้งานของเขานั้นเสร็จเร็วได้เงินมากขึ้น และเหลือเวลาไปรับจ้างทำอย่างอื่นได้อีกด้วย บ้านของประยงนั้นก็จะอยู่ที่ริมคลองทุกเช้าเขาก็จะมานั่งทุบหัวปลาอยู่ที่ริมคลองพร้อมกับครอบครัว หลังจากที่ทุบเสร็จขอดเกล็ดเสร็จแล้ว ก็จะตักน้ำคลองนั้นมาลาดปลาจนสะอาดและทุกเช้าจะมีพระเดินบิณฑบาตผ่านหน้าบ้านเขาทุกวัน บางครั้งพระที่เดินผ่านมาก็ต้องตกใจเพราะว่าเห็นประยงนั้นกำลังทุบปลาแล้วปลามันก็ดิ้นอย่างสุดฤทธิ์สุดเดชทุกข์ทรมานกับการที่ถูกทุบที่หัวเป็นอย่างมาก บางครั้งดิ้นแรงจนถึงกับกระเด็นมาใกล้เท้าพระ หลายครั้งที่พระได้เตือนประยงไปว่าหากเลี่ยงอาชีพนี้ได้ก็เลี่ยงซะอย่าทำเลยเพราะว่ามันเป็นบาปเป็นกรรม ประยงก็ได้แต่รับฟังสิ่งที่หลวงพ่อสอนแต่ว่าจะให้เขาทำอย่างไรล่ะ จะเปลี่ยนอาชีพก็ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไร จึงคิดว่าต้องทำอาชีพนี้ไปก่อนแล้วกันหากหาอาชีพใหม่ที่ดีกว่านี้ได้แล้วค่อยเปลี่ยนไปทำเวลาผ่านไปครอบครัวของประยงเริ่มมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นจากคนที่กลัวการฆ่า แต่วันนี้ทุกคนไม่กลัว และเห็นการฆ่านั้นเป็นเพียงแค่เรื่องเล็กน้อยจนกลายเป็นความเคยชิน เพราะอาชีพนี้ช่วยให้ครอบครัวของเขานั้นดีขึ้นประยงและครอบครัวนั้นไม่เคยคิดเลยว่าสิ่งที่เขากำลังทำอยู่นี้ผลกรรมมันจะตามทันอย่างรวดเร็วในชาตินี้ แล้วกฎแห่งกรรมก็เดินทางมาถึงในช่วงเย็นของวันหนึ่งลูกสาวของประยงได้ลงไปเล่นน้ำในคลองหน้าบ้านตามลำพัง ซึ่งตามปกติ เธอก็มักกระโดดน้ำคลองเล่นเป็นประจำมาตั้งแต่ตัวเล็กๆจนกระทั่งอายุ7 ขวบ เธอจึงมีความคุ้นเคยเป็นอย่างดีกับการเล่นน้ำในคลอง พ่อแม่ก็ปล่อยให้เล่นตามสบายเพราะเห็นลูกเล่นอย่างนี้มานานแล้ว แต่วันนี้ไม่เหมือนกับวันก่อนๆน้องเจนจิราได้ปีนขึ้นต้นไม้ที่อยู่ที่ริมคลองแล้วก็กระโดดลงมา เหมือนอย่างที่เคยเห็นเด็กแถวบ้านนั้นทำกันเธอกระโดดพุ่งเอาหัวลงไปในคลองอย่างรวดเร็ว ทันใดนั้นหัวของเธอก็ได้ไปกระทบเข้ากับตอไม้ท่อนใหญ่ที่อยู่ในน้ำอย่างแรง จนหัวแตกคอหักทำให้เธอนั้นจมดิ่งลงใต้น้ำกว่าที่พ่อแม่จะรู้ว่าลูกนั้นจมหายไปในน้ำ แล้วลงไปช่วยกันงมหาน้องเจนจิราก็กลายเป็นศพไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ประยงและภรรยาต่างร้องไห้คร่ำครวญด้วยความโศกเศร้าเสียใจเป็นอย่างมากเพราะว่ามีลูกสาวเพียงคนเดียว แถมยังมาตายอย่างน่าอนาถอีกด้วยความฝันของประยงที่จะทำให้ลูกสาวได้เรียนสูงๆจึงหายวับไปกับตา เมื่อเขาได้สติก็ระลึกถึงคำเตือนของพระ ว่าสิ่งที่เขาทำกับครอบครัวช่วยกันทำนั้นมันเป็นบาปพวกปลาที่ถูกเขาฆ่าคงอาฆาตแค้นอยู่ไม่น้อยจึงทำให้ลูกสาวต้องตายในสภาพเช่นเดียวกับปลาช่อนที่ถูกทุบหัวนี่คือผลกรรมที่เห็นได้ทันตาในชาตินี้ ถึงแม้ว่ากรรมที่ทำจะไม่แสดงผลกับประยงโดยตรง แต่การที่มันให้ผลกับลูกสาวของเขานั้นก็ยิ่งเป็นเหมือนกับมีดโกนที่บาดลึกกลางใจของผู้เป็นพ่อ เพราะว่าลูกนั้นเปรียบเสมือนดวงแก้วดวงใจเขายอมทำทุกสิ่งทุกอย่างได้เพื่อลูกแต่เมื่อเห็นลูกมาตายเช่นนี้ชีวิตของเขาก็เหมือนกับตายทั้งเป็นการฆ่าสัตว์ใดๆก็ตามล้วนแต่เป็นบาปผิดศีลและผลกรรมจากการฆ่าสัตว์จะทำให้อายุขัยนั้นสั้นลงอีกด้วย